ขอบคุณพี่ชายจากจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับนี่ครับนำ BOSS GT สิบ มาลงไฟล์เสียงเห็นไหมครับรอแป๊บเดียวนี่ครับไม่ถึง ห้า นาทีเสร็จเลยนะครับนี่ครับรอรับกลับได้เลยนะครับนี่ครับลงให้เรียบร้อยนะครับ กดให้ดูเลยนะครับนี่หน้าจอเป็น clean solo เป็น clean clean solo ตามชื่อเลยนะครับนี่ครับเป็นโซโล่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ลงให้เยอะเลยนะครับเป็นสิบแบงค์นะครับบอกได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดแบงค์ที่สิบยังมีเลยนะครับลงให้ถึง ยู สิบ อะพูดง่ายๆเลยนะครับเยอะมากๆนะครับอ่ะขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับเอามาถึงก็ลุยงานกันเลยนะกันนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกๆท่านด้วยเลยนะครับส่งมา set up ส่งมาลงไฟล์เสียงหรือจะเอามาลงไฟล์เสียงแบบนี้ได้เลยรอรับกลับได้เลยครับห้านาทีก็เสร็จแล้วนะครับจัดไปนี่เลยนะครับ BOSS GT สิบ จัดไป BOSS GT ร้อย Line Six นะครับ Kemper Helix ต่างๆเอามาลงได้เลยนะครับอ่ะ JUMBOH GUITAR FIRE ขอบคุณมากๆครับผม